สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง และโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงมากกว่า ยี่สิบแปด ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับวันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้นไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงเฉพาะรายบุคคลใดทั้งสิ้นนะครับแต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกท่านที่มีลัคนาสถิตในราศีนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกท่านที่มีลัคนาสถิตในราศีนี้นั้น ยังมีลักษณะโหงวเฮ้งที่แตกต่างกันออกไป การแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การกระทำที่แตกต่างกันออกไป และการใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะก็จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะทำให้ได้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำชัดเจนตรงประเด็น เฉพาะรายบุคคลอย่างแน่นอนมากกว่านี้นะครับเอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่จะทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน สิบ ใบให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Ten of Pentacles ไพ่ใบที่สอง King of Swords ไพ่ใบที่สาม Nine of Wands ไพ่ใบที่สี่ The Wheel of Fortune ไพ่ใบที่ห้า Ten of Wands ไพ่ใบที่หก Page of Pentacles ไพ่ใบที่เจ็ด Eight of Wands ไพ่ใบที่แปด The Fool ไพ่ใบที่เก้า Ace of Swords และไพ่ใบที่สิบที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Five of Wands เอาละค่ะตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการทำนายดวงชะตากับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือตัวคุณจะมีโชคลาภเข้ามานะครับได้มาจากผู้ชายผิวดำแดงรูปร่างท้วมนะครับ นำโชคลาภมาให้ นอกจากนี้ยังได้มาจากตัวของคุณเองด้วยนะครับ และพี่น้องเพื่อนสนิทก็จะนำโชคลาภมาให้คุณด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ หรือแฟนคุณก็จะนำโชคลาภให้กับตัวคุณนะครับ ทางใดทางหนึ่ง หรือทั้งสองทางนะครับ ก็เรียกว่าเงินทองมันจะดีขึ้นเพราะตัวคุณมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้เงินก้อนใหญ่ หรือมีโชคลาภเข้ามาทางใดทางหนึ่งนะครับ หรือขายที่ดินได้ขายบ้านขายรถ อะไรบางอย่างได้เป็นต้นทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเงินทองเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วแน่นอนนะครับ และ พี่น้องเพื่อนสนิทสนับสนุนส่งเสริมเรื่องการเงินโชคลาภได้ดีมากนะครับ บุตรหลานบริวารเด็กๆที่เป็นผู้ชายจะนำโชคลาภให้กับตัวคุณด้วยอีกทางหนึ่งครับ และบุตรหลานบริวารเด็กๆเนี่ย อาจจะช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดีนะครับแต่ถ้าตัวคุณมีผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะนำปัญหาเรื่องงานมาให้นะครับเช่นเข้ากันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องคุณก็ต้องพยายามปรับตัว เข้าหาผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงในวงงานให้มากกว่านี้เอาใจให้มากขึ้นนะครับไม่งั้นจะคุยกันไม่รู้เรื่อง และตัวคุณก็ชอบระเบิดอารมณ์ออกมาใส่เพื่อนร่วมงานด้วยทำให้ทะเลาะกันบ่อยในเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอระวังปัญหาเรื่องเอกสารกระดาษต่างๆต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ และถ้าตัวคุณมีผู้ใหญ่ในวงงานเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะนำโชคลาภเล็กน้อยให้กับตัวคุณได้นะครับ และหน้าที่การงานตัวคุณก็เจริญก้าวหน้าขยับขยายต่อไปเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าไประเบิดอารมณ์ออกมาใส่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นเองต้องอาศัยความสามัคคี นะครับไม่ใช่ตัวคนเดียว มีไพ่ตกงานหรือไพ่สอบตกออกมาหนึ่งใบ นักเรียนนักศึกษาระวังสอบตกหนึ่งวิชาต้องตั้งใจให้มากกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นคนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องระวังงานของคุณจะมีปัญหาก่อนในช่วงเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยขาดความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบนั่นเองก็ต้องรอบคอบให้มากกว่านี้ งานจะหนักมากขึ้นมีงานหนักรออยู่แต่งานก็ก้าวหน้าขยับขยายไปถึงขีดสุดด้วยในเวลาเดียวกันทำให้คุณไม่สามารถที่จะ วางแผนในเรื่องของการปรับเวลา ให้ตรงเวลาได้ดีคุณก็เลยต้องทำโอเป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องวางแผนเรื่องของการจัดสรรเวลาในแต่ละวันให้ดีด้วยนะครับ งานเนี่ยถึงจะก้าวหน้า และ ถ้าทุกคนมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือญาติห่างๆเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปตากอากาศพักร้อนท่องเที่ยวร่วมกัน เช่นไปต่างจังหวัดด้วยกันหรือไปต่างประเทศร่วมกันเป็นต้น หรือเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันเป็นต้น มักจะเป็นการเดินทางไกลนะครับ สนุกสนานกับการเดินทางท่องเที่ยวราบรื่นปลอดภัยดีนะครับ จริงๆแล้วเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันหรือว่าญาติห่างๆก็มีแต่ความสนุกสนานเฮฮาจริงใจมอบให้กับตัวคุณอยู่แล้วนะครับ อย่าไประเบิดอารมณ์ออกมาใส่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นเอง และเดือนนี้คุณก็ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักด้วย นะคะ เพราะถึงแม้ว่าจะมีคนมาช่วยคุณเนี่ย ก็ให้แค่คำแนะนำปรึกษาได้เท่านั้นนะครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสำคัญที่สุดนะครับ ต้องรู้จักยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้นะครับ ต่อไปเรื่องความรักนะครับสำหรับคนโสดทำนายว่า จะมีผู้ชายผิวดำแดง รูปร่าง ท้วมกำยำล่ำสันปรากฏตัวขึ้นอายุมากกว่าคุณเล็กน้อยนะครับ เข้ามามีความรักกับตัวคุณผู้ชายคนนี้ สามารถสนับสนุนส่งเสริมเรื่องเงินทองกับตัวคุณได้นะครับ เช่นนำโชคลาภให้กับตัวคุณได้นะครับ หรืออยู่กินกันไปแล้วสามารถสร้างฐานะจนร่ำรวยได้ หรือผู้ชายคนนี้จะส่งเสริมเรื่องโชคลาภการเงินให้กับตัวคุณนะครับ ในขณะเดียวกันตัวคุณก็ส่งเสริมเรื่องเงินทองให้กับ คนรักที่เข้ามาในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีด้วยก็เรียกว่าต่างฝ่ายต่างนำโชคลาภมาให้ซึ่งกันและกันได้นะครับ นอกนั้นเนี่ยก็จะไม่มีคนใหม่เข้ามาเลยนะครับ ความรักช่วงนี้คุณก็ต้องสนับสนุนส่งเสริมเรื่องเงินทองให้กับคนรักด้วยนะครับ ถึงจะทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็ต้องแต่งกายทันสมัยดูมีรสนิยมดีตลอดเวลา ก็ทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น งั้นคุณก็จะเป็นโสดต่อไปนะครับ ถ้าคุณ ไม่รู้จักแต่งตัวให้ดูดีตลอดเวลา หรือปล่อยเนื้อปล่อยตัวก็จะไม่ดีนะครับ บางครั้งคุณก็แสดงความเป็นผู้นำออกมามากเกินไป ใช้อารมณ์ เจ้าอารมณ์อะไรแบบนี้จะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องอ่อนโยนลงให้มากกว่านี้ เพราะว่าการ ใช้อารมณ์ เป็นผู้นำสูงมากเกินไปทำให้คุณขาดเสน่ห์ในเดือนนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้สามารถคบกันได้ต่อไป ต่อไปผู้ที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วนะคะทำนายว่า คนรักนำโชคลาภให้กับตัวคุณได้นะครับ ในขณะเดียวกันตัวคุณก็นำโชคลาภให้กับคนรักด้วยในเวลาเดียวกัน ก็เรียกว่าสนับสนุนส่งเสริมเรื่องเงินทอง โชคลาภซึ่งกันและกันได้ดีนะครับ และ อยู่กินกันไปแล้วสามารถสร้างฐานะจนร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นได้กว่า ในเดือนที่แล้วนะครับ อย่าไปใช้อารมณ์ อย่าไปใช้ทิฏฐิ เชื่อมั่นตัวเองสูงมากเกินไปไม่ดี ลดการใช้อารมณ์ลงมาพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอ ชีวิตคู่ก็จะสามารถผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆด้านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ